เมื่อวาน
เออเออเออเอาเอาแล้วแล้วแล้ว
สีดำด้านสวยมากขอบอกนี่ไซส์ L นะครับ ใส่แล้วแน่นหัวปึ๊กเลย ผมรีวิวให้เลย
เอาเอา
เวลาใส่แล้วมันจะเท่ๆหล่อๆ โอ้โหแน่น โอ้ผม วันนี้จะมาพักออฟฟิศ แน่นหัว
เอาไปเอา
เดี๋ยวก่อนเจ็บหู
เออ
โอ้
ดูดูข้างในมัน ไม่ใช่ดู ดูดูฟองน้ำข้างในมันอ่ะ
ฟองน้ำก็อย่างนี้เลยครับ สวย
ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะไม่เท่าไหร่ครับลดราคา เจ็ดร้อยกว่าบาท
สั่งจากไหนครับเนี่ย
ลาซาด้า
ลาซาด้า
ลาซาด้าถูกกับถูกกับ Shopee นะ
รุ่นอะไรนะ
รุ่นอะไรนะหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
น่าจะใช่
แต่ปีไม่รู้ปีไหน
ปีไม่รู้
ดู ดู
ไปเอา ใบส่งตัวของเขา
เดี๋ยวเอาเร็ว
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำเลยรีวิว
รีวิวหมวก
นะฮะ ใส่แล้วสวย
ดูถุงเลยดูถุงมันนี่เป็นไงโอ้ถุงลาย
ผม limited มากอะ พรีเมียมพรีเมียม
เป็นหมวกเป็นหมวกยุคไหนเนี่ย ยุค
ยุคสองพันสิบแปดมั้ง
เก้าศูนย์ ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์เหรอ
เออโอเคโอเคใครสนใจก็มาได้นะ
เออสนใจเข้าราคาราคาได้เลยนะครับ รีวิวให้เขาค่าพรีเซนเตอร์ก็ไม่ได้
โอเคโอเค